นะฮะวันนี้ตัดเรียบร้อยครับคันนี้นะใครที่หาอะไรอยู่นะคันนี้ก็โอ้โหอะไรแต่งเต็มอยู่นะพอดีตัดเอาเครื่องให้ลูกค้าครับลูกค้าอยากได้นะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะราวเลสตัวนี้นะมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราจะเอาเครื่องออกก่อนนะครับ เครื่องก็เป็น HO 6C Turbo 240 หรือเปล่า โอ้โหโช้คแดงๆเลยครับนี่ใครหาโช้คอยู่นะฮะโช้คก็แยกนะ เกียร์นี่น่าจะเป็นเกียร์ของเด็กก้ามั้งนะฮะนี่เป็น 6 เกียร์ เป็นเสื้อเป็นเหล็กหล่อนะฮะชนกับ HO เฉยเลยนะอีซูซุกับฮีโน่ก็ผสมผสานกันได้ลงตัวพอดีเลยนะครับ ไม่ได้แปลงเลย ใครหาอยู่นะเกียร์รุ่นนี้นะเป็นของรถบัส HO ตัวนี้มีอินเตอร์ป่ะเนี่ยพี่ ไม่มีอินเตอร์นะ น่าจะไม่มีอินเตอร์ มีแต่เทอร์โบ 6C เทอร์โบนะ 6C คันนี้ก็ขับมาจากสุพรรณหรือเปล่านะจำไม่ได้โอ้พัดลมนะครับ นี่พัดลมตรงนี้ก็หาอยู่เนี่ยพัดลมแบบนี้ฮะนี่นี่นี่นะตัดแล้วนะฮะทีแรกก็จะไม่ตัดนะตัดรถคันนี้ว่าจะขายเป็นคันแต่เอกสารมันน่าจะ ต้องไปภาคใต้นะ น่าจะอยู่ภาคใต้ครับเอกสารเอามาดูของแต่งเลย ใครหาของแต่งอยู่นี่ฮะชุดเลสข้างนี่ข้างไปถึงข้างหลังเลยนะครับ มันจะสุดตรงนี้ตรงล้อนะฮะแล้วก็มานี่เลย ตัวนี้ก็เป็นท่อไอเสียมั้งนี่ข้างหลัง โอ้โหท่อไอเสียเลสแต่งของแต่งเยอะนะคันนี้ นี่ข้างนี้ก็มีครับท่อไอเสียนี่ฮะราวแต่งครับของรถบัสชุดทิฟฟี่ ไม่เป็นชุดแล้วมั้งแยกถังละคานของอีซูซุมาดูราวตัวนี้ครับ นี่ราวข้างล่าง นี่ขึ้นมาตัวนี้ ตัวนี้จะมีไฟโอ้โหเยอะแยะเลยครับนี่ฮะขึ้นมานะไว้ใส่หกล้อได้หน้าหกล้อน่าจะไปแปลงได้นะ ใส่หกล้อมีธงให้ด้วยนะฮะมีเสาด้วยราวกระจกราวข้างบนแต่นะฮะแต่ยังไม่ได้ลองเลยเป็นเสียงแบบไหนไม่รู้นะฮะนี่ครับแล้วก็ราวข้างบนไฟโอ้โหแต่งเต็มเลยครับคันนี้เอาล้มบ่ได้อันนะขายได้เหลือทางเดียวนึงเหลือทางเดียวนึงว่ะ
บ่ได้ขายบ่
แม่นมันเหลือทางเดียวไว้ตัด เพิ่นเอาขึ้นเลยติ
ฮะ
มันบ่ได้อันนั้นไหมมันเหลือทางเดียวว่าจะไว้ตัด เอาเครื่องให้เขา เดี๋ยวสายๆมาเอาได้ปะ
ได้จ้าก็ฉันเอาทั้งไว้นี่ก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้เอาทางสายๆไว้ก่อนจ่ายไว้ก่อนบ่เดี๋ยวมาอย่างเอาเงินทอนเด้อ
จ้าพอดีละเต้นตึง
อ๋อครับผมครับผมโอเค นี่ครับใครหาอยู่ลาวตัวนี้นะขายไม่ให้ไม่แพงครับมาดูใครจองก่อนได้ก่อนเลยราวข้างบนกับนี่ น่าจะหัวมันน่าจะกว้างกว่า6 ล้อนะ น่าจะใส่พวก10 ล้อหัวแบบนั้นน่าจะโอเคอยู่นะครับ หัวมันข้างบน2 เมตรกว่าๆอ่ะเกียร์ไม่ได้ขายนะ มีอย่างไรพี่เครื่องเกียร์บ่
เกี่ยวกับกล่อง
ฮะเพิ่นเอาเครื่องเกียร์เลยบ่
เออ
อ๋อเอาเครื่องเกียร์กรองอากาศนะแล้วก็หม้อน้ำนะครับยังไม่ได้ก็อะไรชิ้นอื่นอ้วนก็มาลองมาดูครับนะฮะที่ร้านมาวินเชียงกงหนองแปนนะฮะวันนี้สดๆเลย
แม่งโยนกับไฟไหม้เนี่ยเดือ
ฮะ
โยนกับไฟไหม้เนี่ยกูวางข้างไว้หั่น
พุ่นอยู่ข้างในพุ่น
เออเอาไว้กูทุกคน